ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวชีวธันย์ เครือวัลย์นะคะชื่อชื่อโค้ชปอนะคะอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัด ชลบุรีค่ะ
ครับอ่าชัยชนะในวันนี้นัดนี้เป็นไงบ้างครับโค้ช
ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างพอใจกับเด็กๆนะคะน้องๆที่แสดงความสามารถของตัวเองออกมาเต็มที่แล้วก็เล่นได้ตามเทคนิคแต่ว่าก็อาจจะมีในเรื่องของเกมที่ช้าลงเพราะว่าอาจจะเป็นจากความเมื่อยล้าในเกมที่เรามีลีก ที่แข่งขันกันเสาร์อาทิตย์อยู่อะค่ะ
ครับอ่าตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมครับตอนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรบ้างครับโค้ช
ค่ะส่วนส่วนในนี้ก็อ่าเป็นปริปิยพัฒน์ กากแก้วนะคะก็เป็นตัวฮอตก็คือ ในเรื่องของการจบสกอร์ค่ะก็พยายามให้โอกาสเขาได้เล่นค่ะ
ครับอ่าทางด้านโค้ชเองมีการวางเป้าหมายการทำทีมต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ ปีนี้ก็เรา ตอนแรกก็วางเป้าหมายก็คือก็จะไปถึงจุดสูงสุดก็คือแชมป์นะคะแต่ มันเป็นจังหวะที่ว่าอ่ามันมีลีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องแบ่งแบ่งทีมออกเป็นสองทีมการฝึกซ้อมมันก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันค่ะแล้วก็ ในในส่วนของปีหน้าก็ถ้าได้มีการฝึกซ้อมก็ อาจจะกลับมาทวงแชมป์คืนค่ะ ค่ะ
อ่าฟุตบอลหญิงในปัจจุบันเนี่ยครับในมุมมองของโค้ชอะตอนนี้โค้ชมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ เป็นก็ดีนะคะเพราะว่าการที่มีรายการใหญ่ๆจัดขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหญิงของโกแฮแล้วก็ของลีกใหญ่นะคะก็เป็นให้เด็กๆน้องๆหลายๆคนมันเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆหลายๆคนที่ได้มาโชว์ศักยภาพแล้วก็ฝีเท้าของตัวเองค่ะ
ครับอ่าสุดท้ายครับฝากไปถึงแฟนบอลให้มาเชียร์ติดตามทีมเราหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากแฟนบอล ทุกๆท่านนะคะมาช่วย เชียร์ส่งกำลังใจมาเชียร์น้องๆเด็กๆเยาวชน ในอนาคตนะคะซึ่งจะเป็นเด็กๆทีมชาตินะคะก็ช่วยติดตามผลงานของน้องๆด้วยค่ะ